สำหรับชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม สิบหก พฤศจิกายน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้การเงินของคุณมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การงาน คุณจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้น อาจได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือลงทุนในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน อย่างไรก็ตาม ควรระวังปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับหุ้นส่วน หรือเพื่อนร่วมงานด้านการงานมักมีความสามารถในการเจรจาต่อรองและประสานงานได้ดีมีความคิดสร้างสรรค์และมักมองหาความสมดุลในทุกๆด้านการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการการบริหารหรือการทำงานร่วมกับคนอื่นจะเหมาะสมกับราศีตุล โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ทักษะด้านการตัดสินใจและการเป็นผู้ไกล่เกลี่ย คนราศีตุลยังชอบความยุติธรรมและการมีความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงาน จึงมักทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมที่โปร่งใส และเป็นมิตรอย่างไรก็ตามบางครั้งอาจเจอกับความยากลำบากในการตัดสินใจเพราะมักต้องการความเห็นชอบจากผู้อื่นก่อนทุกครั้ง ในทางปฏิบัติหากมีการจัดการที่ดีราศีตุลสามารถประสบความสำเร็จ ในหลายๆด้าน ทั้งในตำแหน่ง ที่เป็นผู้นำหรือตำแหน่งที่ต้องการความสามารถในการปรับตัวสูง การเงิน งานค้าขายของคุณจะไปได้ดีมีกำไรที่น่าพอใจอย่างไรก็ตามการเงินของคุณอาจมีการหมุนเวียนที่รวดเร็วรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องจัดการอย่างรอบคอบในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า นี้การเงินของชาวราศีตุลมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนแม้จะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการหมุนเงินในช่วงนี้แต่สถานการณ์ต่างๆจะช่วยให้การหารายรับของคุณดำเนินไปได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ชาวราศีตุลจะพบกับความราบรื่นมากขึ้น จากปีก่อนสำหรับเจ้าของธุรกิจธุรกิจ จะดำเนินไปอย่างไม่สะดุดสามารถขยับขยายและมองถึงการเติบโตทางธุรกิจได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกับในทางการเงินที่เริ่มมั่นคงจะมีรายได้เพิ่มจากการลงทุนในระยะยาว โชคลาภ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คุณอาจได้รับโชคก้อนใหญ่ ที่ไม่คาดคิดดวงโชคลาภของคุณมาแรงในช่วงนี้ แม้การเงินจะดีขึ้นแต่ควรวางแผนการใช้จ่ายและการออมอย่างรอบคอบเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า นี้ดวงโชคลาภของชาวราศีตุลมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจากปีก่อนหน้าสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจปีนี้ธุรกิจดำเนินไปอย่างราบรื่นสามารถขยายและเติบโตได้อย่างชัดเจนในด้านการเงินรายได้เริ่มมั่นคงขึ้นมีโอกาสเพิ่มขึ้นจากการลงทุนระยะยาว อย่างไรก็ตามในช่วงต้นปีอาจมีความล่าช้าหรือปัญหาที่ไม่คาดคิดแต่หลังเดือนมีนาคมสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น หากต้องการเปลี่ยนงานช่วงหลังเดือนพฤษภาคมจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดครึ่งปีหลังมีแนวโน้มที่ดีในเรื่องความก้าวหน้าและโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ในด้านการเงินช่วงต้นปีอาจต้องจัดการเงินอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะไม่ควรลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่นอน หลังเดือนพฤษภาคมรายได้จะเพิ่มขึ้นและการออมเงินจะง่ายขึ้น การจัดการการเงินที่เหมาะสมในปีนี้จะช่วยให้คุณสามารถรักษาเสถียรภาพทางการเงินได้ดี สำหรับสุขภาพควรใส่ใจดูแลสุขภาพ เช่น การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่เหมาะสม และการปรึกษาแพทย์เมื่อจำเป็นเพื่อป้องกันปัญหาใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้น สำหรับความรักช่วงต้นปีอาจไม่ราบรื่นนักแต่ หลังเดือนมีนาคม ถึงพฤษภาคมความสัมพันธ์มีแนวโน้มดีขึ้น และคุณมีโอกาสพบคนที่น่าสนใจสำหรับคู่รักความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นด้วยความเครียดและความเข้าใจผิดเล็กน้อยในช่วงต้นปีแต่หลังจากเดือนมีนาคมปัญหาเก่าๆจะเริ่มคลี่คลาย โดยรวมแล้วเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีตุลในการเริ่มต้นใหม่ การเสริมดวงสำหรับชาวราศีตุล ยี่สิบสาม กันยายน ยี่สิบสอง ตุลาคม สามารถทำได้หลายวิธีเช่น การเลือกสีและอัญมณี สีที่เสริมดวงชาวราศีตุลคือสีฟ้าสีขาวและสีชมพู ซึ่งสามารถเลือกใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับในสีเหล่านี้เพื่อเสริมโชค ส่วนอัญมณีที่เหมาะสมคือเพชร และทับทิมที่ช่วยเสริมพลังและความโชคดี การตั้งเสาทิศทาง ราศีตุลเป็นราศีที่มีธาตุลม และเป็นราศีที่มักต้องการความสมดุล ดังนั้นการจัดบ้านหรือที่ทำงานให้มีความเรียบร้อย และมีการไหลเวียนของอากาศดีจะช่วยเสริมพลังงานบวกได้ การทำบุญและสวดมนต์ การสวดมนต์หรือทำบุญในวันเกิด หรือวันสำคัญของตนเองสามารถช่วยเสริมดวงชะตาได้ชาวราศีตุลควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการสนับสนุนกิจกรรมทางสังคม การเสริมความมั่นใจ เนื่องจากชาวราศีตุลมีความพยายามที่จะสร้างความสมดุลในชีวิตการมีความมั่นใจในตัวเองและการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จะช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆ ทั้งการงานและความสัมพันธ์ การหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ชาวราศีตุลควรหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความเครียดเกินไปการรักษาความสงบ และมองโลกในแง่ดีจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น สำหรับการเสริมดวงของราศีตุลสามารถทำได้หลายวิธี ซึ่งขึ้นอยู่กับความเชื่อและการเสริมพลังในด้านต่างๆ เช่น เลือกใช้สีเสริมดวง สีที่ช่วยเสริมดวงสำหรับราศีตุลคือสีฟ้าและสีขาว ซึ่งช่วยในเรื่องของความสงบการแก้ไขปัญหาและความสัมพันธ์ที่ดี การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การบูชาเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรม และความงาม เช่น พระวิษณุหรือเทพเจ้าที่เชื่อมโยงกับองค์ประกอบของธาตุลมที่เหมาะสมกับราศีตุล การสวมเครื่องรางหรือทับทิม ทับทิมเป็นหินที่ช่วยเสริมพลังด้านความรักและความสัมพันธ์ ซึ่งเหมาะกับราศีตุลที่มักให้ความสำคัญกับความสมดุลในชีวิต การทำบุญ การให้ทานการทำบุญช่วยเสริมโชคลาภและความมั่นคงในชีวิตเสมอรวมถึงการทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้อื่นในชีวิตประจำวัน การออกกำลังกายและการผ่อนคลาย เนื่องจากราศีตุลมีลักษณะของการชื่นชอบความสงบ และต้องการหาความสมดุลในชีวิตการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ เช่นโยคะการนั่งสมาธิหรือการเดินเล่นในธรรมชาติ ช่วยเสริมพลังงานในด้านบวก เครื่องรางประจำตัวของชาวราศีตุลคือเครื่องรางที่มีความสัมพันธ์กับความสมดุลและความยุติธรรม เนื่องจากสัญลักษณ์ของราศีตุลคือตราชั่ง ที่แสดงถึงการหาความสมดุลในชีวิต ดังนั้นเครื่องรางที่เหมาะสมสำหรับราศีตุลอาจรวมถึง หินทูอาไร หินนี้มีพลังในการช่วยให้ชาวตุลมีความสมดุลในชีวิตและจิตใจ หินแอเมทิสหินนี้ช่วยเสริมสร้างความสงบและความยุติธรรมในตัวเอง สร้อยคอหรือเครื่องรางรูปตราชั่ง ซึ่งสื่อถึงการหาความสมดุลในทุกด้านของชีวิต สี่เครื่องรางจากเหล็กช่วยเสริมพลังในการตัดสินใจที่ดีและมีความชัดเจนในทุกๆ เรื่อง เครื่องรางเหล่านี้จะช่วยเสริมความสุขความสมดุล และการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับชาวราศีตุล สำหรับราศีตุล ยี่สิบสาม กันยายน ยี่สิบสอง ตุลาคม การซื้อสลากกินแบ่งหรือหวยในช่วงนี้อาจจะได้รับโชคลาภบ้าง โดยเฉพาะหากคุณมีความมุ่งมั่น และตั้งใจในการเลือกเสี่ยงดวงอย่าลืมว่าการเสี่ยงดวงควรเป็นการทำเพื่อความสนุก และไม่ควรพึ่งพาเพียงแค่โชคชะตาเท่านั้น ควรใช้ความคิดรอบคอบและไม่ทุ่มเททั้งหมดในเรื่องนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีลองพิจารณาเลขที่มีความหมายพิเศษกับตัวคุณเช่นวันเกิดหรือสิ่งที่มีความสำคัญในชีวิต สำหรับชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สิบห้า พฤศจิกายน ในช่วงนี้มีเกณฑ์โชคลาภจากการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะการซื้อลอตเตอรี่ เลขนำโชคสำหรับชาวราศีตุล เลขมงคล หกสอง เลขนำโชคจากทะเบียนรถยนต์ หรือเบอร์โทรศัพท์ เลขใกล้ตัวเช่นทะเบียนรถหรือเบอร์โทรศัพท์ สถานที่และบุคคลที่ควรซื้อ สถานที่หน้าโรงพยาบาล บุคคล ผู้ชายผิวคล้ำรูปร่างผอม วันและเวลาในการซื้อ วัน วันศุกร์ เวลา ช่วงเช้า โปรดจำไว้ว่าการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของดวง และความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ